บ้านหลังนี้ถ่ายละครเยอะมาก กูว่ากูได้เป็นนางเอกแล้วล่ะ เรื่องอะไรรู้ป่ะสุสานคนเป็น
เพิ่งเห็นเมียผมตัวเล็กก็วันนี้แหละครับ
ก็บ้านใหญ่กว่ากูไง มาถึงปุ๊บนะคะ คุณป้าแม่บ้านก็มายืนรับเลยค่ะ พี่อุ้มคะเปิดประตูกว้างๆหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
หญิงเหนื่อยค่ะ ทุกคนเดินเข้าบ้านพี่อุ้มตามมาด้วยสิคะปิดด้วยค่ะ เดี๋ยวยุงเข้าค่ะ นี่เก้าอี้แบบไหนเนี่ย หนูไม่ได้สั่งอย่างนี้นี่คะไม่ได้สั่งสีเหลืองพระอย่างนี้เนี่ยค่ะ
นี่ ใช่ค่ะ ของมาดามนั่งตรงนี้นะคะตรงนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
นั่งตรงนี้นะคะ
หญิงเหนื่อยมากเลยค่ะ หญิงขอนอนพักแป๊บนึงอะค่ะ
ตามสบายเลยค่ะ
โอ้ยแม่บ้านเดินปาดไปปาดมาเบื่อมากเลยอะหญิงแม่จะเอาเฟอร์นิเจอร์มาตั้งตรงนี้ทำไมอะใครจะมานั่งอยู่ตรงนี้คะถามหน่อย
เพื่อหญิงแม่เมาไงคะ
หญิงแม่เมา
เอาไว้มาหานั่งตรงนั้น
งั้นหญิงลุกก่อนนะคะ หญิงไปแล้วค่ะ หญิงไปแล้วค่ะ เข้ามานะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในนะคะ เมื่อตะกี้โซฟาสีเหลืองสำหรับหมานั่ง อันนี้เนี่ยเป็นสำหรับคนนั่ง เจ้าของบ้านนั่งพื้นโซฟาเอาไว้ถ่ายละคร
พอดีหญิงงั้นก็ได้หญิงไปเอาเพชร10 ล้านของคุณอุ้มมาใส่ก่อนนะคะ
หญิงดูแลแพมไม่ดีเลยนะคะ เดี๋ยวหญิงฟ้องคุณหญิงแม่นะคะ
โอ้ค่ะค่ะโกโก้ จ๋าจ้าจ้าคุณแม่มค่ะนี่ไงตัวนี้ตัวนี้
นี่คือเจ้าของบ้านตัวจริงนะคะ คุณหญิงแม่คะ โซฟาสีเหลืองเนี่ยสำหรับน้องหมาอย่างเดียวเหรอคะ
สำหรับทุกๆคนเลยค่ะ
คุณแม่เขียนพินัยกรรมไว้ให้ลูก คุณแม่รักลูกมากกว่าหนูเหรอคะไม่เหรอคะ
คุณแม่ต้องรักน้องแพมมากกว่า
แม่ต้องรักมากกว่า ดูสิคุณหญิงแม่อยู่เป็นมาก
พอน้องแพมทำให้คุณแม่สวยได้เห็นไหม
ลูกค้ากิตติมศักดิ์ของเรานะคะ มรดกจะยกให้เราทั้งหมดในวันนี้
อ่านพินัยกรรมหรือยัง
อ่านพินัยกรรมว่า
เธอต้องกัดกับหมาใครชนะได้
ดิฉันทำร้ายหมาไม่ได้ อยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องตามเพื่อนๆมาดูกระเทย ไม่เคยเห็นกระเทยกันเหรอคะ เขาเตรียมอาหารไว้สำหรับหญิงค่ะ คอหมูย่าง คุณหญิงแม่กำลังแบบว่าเครียดอยู่ คุณหญิงแม่จะถ่ายมุมไหนดีนะคะ กับสร้อยประจำตระกูลของเรา แม่สาวลูกสวย ส่วนนุ่นค่ะ เจ้าของบ้านตัวจริงค่ะ
นึกว่าโรงแรม5 ดาวเลยนะจ๊ะ
ก็นี่แหละที่นั่งคนที่สีส้มๆที่นั่งหมา
มีแต่คนบอกว่าเมียผมหิวแสงไม่หิวหรอกครับนี่มีแสงส่วนตัว
แสงอยู่ที่หญิงทั้งหมดเลยค่ะ
<laughs> หญิงบอกว่าหญิงเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
คุณหญิงแม่สั่งให้ถ่ายรูปค่ะ
อ๋อครับ
ช่างกล้องจ้างมาเนี่ยไม่ถูกใจเลยมาถือไฟเฉยๆค่ะ หญิงเลยต้องมาถ่ายเองค่ะ คุณหญิงแม่ก็โอเค คุณหญิงแม่บอกว่าให้ประหยัดไฟค่ะ บอกให้หญิงแบกพัดลมไปเองอะค่ะเพราะ
แล้วแอร์ล่ะจ๊ะ
อ๋อแอร์เย็นไม่ทันค่ะ ก็เลยแบกไปก่อนนะคะ
<laughs>
คุณหญิงแม่คะหญิงไปรอชั้น3นะคะ หญิงเองก็ลำบาก <laughs> แบกขนาดนี้
ตายแล้วแบกจริงด้วยไม่มีตัดต่อนะครับ
แล้วดูขานะคะ ใหญ่กว่าบัวขาวอีกค่ะ
<laughs> หนึ่ง
จะตายแล้วค่ะ
โหห้องนอนเหรอเนี่ย
ห้องรับแขกค่ะถ้ารกๆเนี่ยคืออยู่จริง อันนี้คือแพลตฟอร์มหลอกชาวบ้านเขาค่ะ แซงว่าอยู่อะค่ะ
<laughs> เออนี่บ้านหญิงจริงไหมจ๊ะ
บ้านหญิงแม่ค่ะพอดีว่าหญิงเรียนอยู่ต่างประเทศ
เออ ประเทศไหนจ๊ะ
สหราชอาณาจักรอวตารค่ะคืนนี้หญิงกะว่าจะไม่อาบน้ำแล้วค่ะหญิงตัวเปียกแล้วเท่ากับอาบน้ำแล้วหนึ่ง
ทฤษฎีไหนจ๊ะยังมีพื้นที่อีกตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ไปล่ะ
อ๋อเจ็บตีนค่ะ
<laughs>
ใช้ของอะไรกรุณาเก็บเข้าที่ด้วยนี่คือสมบัติของผู้ดีหญิงต้องแบกพัดลมไปเก็บชั้นสองเหมือนเดิมค่ะไปค่ะ หญิงแข็งแรงไหมคะ
แล้วนี่อะไรอะหญิง
คุณแม่บอกว่าอะไรทำเองได้ก็ควรทำเองนะคะถ้าเกิดไฟเสียเนี่ยให้หญิงเนี่ยหัดเปลี่ยนหลอดไฟเองบ้างถ้าตกเนี่ยอย่าเอาหลังลงค่ะให้เอาหัวลงเลยนะคะถ้าเอาหัวลงเนี่ยก็คือตายแต่ถ้าหลังเนี่ยคืออัมพฤกษ์อัมพาต
หญิงจะไปไหน
คุณหญิงแม่บอกว่าให้ลงไปชั้นใต้ดินบ้างอยู่มาเป็น10 ปีแล้วไม่ได้ลงแล้ว
โอ้โหน่าไว้ใจไหมจ๊ะ
ถ้าตกบันไดไฟนะคะเรียก ambulance ให้หญิงด้วยนะคะ <laughs> จะตกธรรมดาไม่ได้นะคะนี่ค่ะ
สะดุดหมาตกไปเลยจ้ะ
สะดุดมาตกคอหักค่ะอุ๊ยผีหลอก ไฟมันติดเองได้ด้วย
โอ้โหนี่ห้องใต้ดินเหรอเนี่ย
ห้องใต้ดินหรือหอบุพชาติ
ด้วยโครงสร้างมันสูงอะ
อ๋อ
แม่ก็แบบเสียดาย
ก็ที่มันเหลือ
ยังคิดเสียดายถ้าเกิดเราตัดสินใจเอาห้องใต้ดินนะคะอย่างน้อยสูงอีก2 เมตรนี่
แม่บอกว่าพลาดใช่ไหมคะไม่พลาดหรอกค่ะแม่ทำหญิงเปียกทั้งตัวเลยค่ะ
อันนี้เหมือนเป็นห้องใต้ถุนอะ
ห้องใต้ถุนนี่จ้ะแฟ้มลับของคุณแม่นี่คือห้องโอลีแฟน
ได้ข่าวว่าหญิงเป็นคนที่ชอบเล่นดนตรี
ดนตรีมันอยู่ในหัวใจค่ะ
ช่วยเล่นให้พี่ดูสักท่อนได้ไหมจ๊ะหญิง
เหมือนอยู่ในวัดไหมวัดจีน
เออเออ
เป็นผู้หญิงให้เล่นแค่นี้พอค่ะ
<laughs> ที่เท้ามีกระเดื่องทำไมไม่เหยียบ
หญิงเหยียบไม่ทันค่ะแยกสติอยู่ค่ะ
<laughs>
พร้อมไหมคะคุณหญิงแม่ คุณหญิงแม่บอกยกของแม่มือให้หน่อย